One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เดินทางแล้วนะคะ กระเป๋าเดินทางก็ลงไปใส่รถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เดินทางไปด้วยกันถึงสนามบินยังไงก็จะถ่ายให้กันดูนะคะ ทุกคนค่ะจนถึงเมืองไทยเลยนะคะ ไปด้วยกันกับโตโต้จ้า จ้าทุกคนตอนนี้อยู่สถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรถไฟแป๊บหนึ่งค่ะ รถไฟซ้ายตรงจากเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่นะคะ ไปถึง airport เลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะคะ ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปด้านในค่ะ ดีใจใหญ่ใหญ่เลยค่ะ จะได้ไปไทยนะคะพ่อใหญ่ ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ทั้งเช้าเลยค่ะ เตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนี่เดินรอบบ้านเลยค่ะ สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
ไปไทยแลนด์ใช่ไหม
ฮะ
ผมไปไทยแลนด์
ผมไปไทยแลนด์
อืม
ผมไปไทยแลนด์
อืม อืม ต้นตอม บินมา โอเค ขึ้นรถไฟกันแล้วค่ะ ทุกคนขาว่างมากค่ะ โตโต้เหมารถไฟหนึ่งขบวนไปสนามบินเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ว่างมากค่ะ ช่วงบ่ายพอดีนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็คงจะแน่นนะคะ รถไฟคนไปทำงานไปอะไรกันนะคะ เอาสะดวกสบายเดินทางต่อค่ะ จ้ากำลังเช็ค อินนะคะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้โตโต้ก็ผ่านตำรวจมาแล้วนะคะเช็คพาสปอร์ตเรียบร้อยค่ะพอดีขาออกใช้พาสปอร์ตของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็เลยง่ายหน่อยนะคะไม่ได้เข้าคิวนานค่ะ สแกนแบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนค่ะ สบายแล้วค่ะจบเรื่อง control ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พาสปอร์ตอะไรผ่านเข้ามาด้านในแล้ว ต่อไปก็จะรอแต่ขึ้นเครื่องอย่างเดียวนะคะ พ่อใหญ่ไปนู่นแล้วค่ะแกโร่งแกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ยืนโคโม่อยู่นู่นค่ะ นี่แหละค่ะเข้ามานั่งรอขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็เจอกันทางบ้านเราเมืองไทยนะจ๊ะ นั่งรอขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคนค่ะเครื่องออก สองทุ่ม45 นาทีนะคะ ก็เจอกันที่กรุงเทพแล้วกันนะจ๊ะ จ้าสำหรับโตโต้เองก็จะเดินทางกับเครื่องบินลำนี้นะคะสายการบิน KLM ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์โดยตรงค่ะ นี่แหละสีฟ้าๆนี่แหละจ้าทุกคนค่ะจะพาเราไปเมืองไทยนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่คนวันนี้รู้สึกว่าโล่งๆหรือว่ายังไม่ใกล้ถึงเวลาหรือเปล่านะคะคนไทยก็ มีแต่คนไทยด้านนู้นประปรายกันค่ะ
Lang hier achteraan zitten.
ขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคนค่ะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ถึงสนามบินบ้านเราแล้วค่ะไทยแลนด์แล้วค่ะทุกคนค่ะไทยแลนด์แล้วจ้า พ่อใหญ่ก็รีบมากนะคะ แกก็รีบมากเลยค่ะพ่อใหญ่ ดีใจค่ะทุกคนค่ะถึงบ้านเราแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังรอรับกระเป๋ากันนะคะ รับกระเป๋าเสร็จก็จะออกไปหาแท็กซี่แล้วจ้า
ตอนนี้ขึ้นแท็กซี่แล้วทุกคน
สำหรับการมาบ้านเรานะคะ เห็นเมืองไทยทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ
จ้าถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนค่ะพ่อใหญ่เข้าไปเช็คอินก่อนค่ะโรงแรมใหญ่มากนะคะนู้นค่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปเช็คอินก่อนนะคะเช็คอินโรงแรมก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
Oh, ze hebben nog steeds international.
อย่า
โรงแรมใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ ชมด้านในห้องด้วยกันนะคะ เข้ามาในห้องแล้วค่ะ เอาดูห้องน้ำก่อนก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ ห้องน้ำก็โอเคอยู่เนาะค่ะ รถหรูอยู่หน่อยนึงอยู่นะคะทุกคนค่ะ ถอยออกมาสิ ด้านนี้ก็ชากาแฟน้ำเปล่าฟรีนะคะ เป็นเซตๆแต่ละวันตรงนี้ค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะ ดีกว่าโรงแรมทางยุโรปนะคะ โรงแรมทางยุโรปบางโรงแรมไม่มีฟรีเลยนะคะพ่อใหญ่ก็นั่งแล้วค่ะ ก้มหน้าก้มตากับ Wi-Fi โรงแรมแล้วนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ห้องเราที่จะนอนกันคืนนี้ก็ นะคะ ตู้เย็นก็มีไมโครเวฟก็มีนะคะ นู่นวิวกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรานะคะ ทุกคนค่ะ นู่นนู่นนู่นค่ะวิวค่ะ อ๋องวดก่อนเห็นวิวตึกมหานครวันนี้เห็น แค่ถนนตรงนั้นก็โอเคอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะผู้เฒ่าเหนื่อยมากแล้วค่ะ เมื่อคืนในเครื่องบินก็ได้นอนกันคนละ 2-3 ชั่วโมงนิดหนึ่งนะคะ พักผ่อนกันนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ ว่าอยู่กรุงเทพว่าจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงกันบ้างนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ่อใหญ่นอนแล้วหนุนบ๊ายบายหรือยัง
Bye bye. <laughs>
<laughs>
Ah.